ครับผมนี่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวต้าสิมา เฮ็ดเมนู ลวกจุ สู่พี่น้องกินครับผม วัตถุดิบเฮาเนื้อครับผม แจ่วก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยครับผม ผักก็มีเรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ให้บ่าวต้าซอยไปก่อนครับผมพี่น้อง บ่าวต้าก็กำลังนึ่งข้าวครับผมพี่น้อง อายกำลังขึ้นครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาซอยเนื้อกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องบ่าวต้าก็ซอยเรียบร้อยแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเรานำไป ลวกเลยครับผม ครับผมพี่น้อง ตอนนี้น้ำเฮาก็ กำลังเดือดครับผม ตะไคร้ใบมะกรูดเฮาก็ใส่ลงไปแล้วครับผมพี่น้อง ต่อไปเฮาใส่เกลือเลยครับ เกลือครับ ตามด้วย ผงนัวครับผม ครับผมเดี๋ยวให้น้ำเดือดจังหน่อยกันครับ ครับผมตอนนี้น้ำเขาก็ เดือดแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวใส่ เนื้อไปเลยครับผม เดี๋ยวร่วนไปเรื่อยๆครับผมเลื่อนพอมันสุกครับผมพี่น้อง ตอนใหญ่ๆเลยครับผมพี่น้อง แล้วแต่ คนมักครับผมมักตอนหน่อยตอนใหญ่ครับ เอา ตามใจชอบเลยครับผมพี่น้อง แต่ว่าบ่าวต้าก็ มักตอน พอดีครับใหญ่พอดี เกือบเต็มหม้อพี่น้อง เดี๋ยว ร่วนไปเรื่อยๆกันครับผมพี่น้อง สุกไรก็หยาบครับ ร่วนพอดีพอดีครับผม กำลังเดือดไอขึ้นนวลๆเลยครับผมพี่น้อง เสร็จแล้วครับผมพี่น้อง ลวกจุลวกจุครับผมพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำบ่าวต้าครับผม ผักเขาก็มีครับแจ่วเขาก็เรียบร้อยครับผม อุ้ย สันหนากินบ่พี่น้อง นะครับผม กินข้าวนำกันครับผมพี่น้อง สุขุสุขคนครับผม สวัสดีครับผมพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้บ่าวต้าพาพี่น้อง มากิน ลวกจุกับบ่าวต้าครับผม แซ่บๆน้ำบ่าวต้าครับผม มี แจ่วเพียครับขมๆมีผัก มีเนื้อที่เฮาด้วนไปแล้วครับผม อันนี้เป็นน้ำซุปครับ ไว้ถ้าซด แก้เผ็ดครับ ครับผมก็ก่อนอื่นก็ ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับผมที่ว่าเป็นกำลังใจให้บ่าวต้า เติมกำลังใจให้บ่าวต้า ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนครับขอบคุณหลายๆครับผม บ่าวต้า ว่างๆบ่าวต้าก็สิแวะไป หาพี่น้องนะครับผม ครับผม ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าทั้งติดตามใหม่นะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแน่ครับผม ข้าวเหนียวก็ เสร็จเรียบร้อยครับผมเต็มติ๊บ อายอ่อนนวลฮ้อนครับ เลยก็ มา กินข้าวกับบ่าวต้าครับผมพี่น้องสุขุทุกคนแซ่บๆเหมือนกันครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับผม ครับผมบ่หลายใหญ่ห้างครับผม สวยกันเลยครับ ขออนุญาตใส่มือนะครับ แซ่บครับ มามาครับผมพี่น้อง แซ่บๆบ่าวต้าครับผม เข้ากันร้อนๆครับ นี่ก็วันแม่ครับผม คิดฮอดแม่ แล้วก็บ่ได้กลับดอกครับ ครับ ฝากไปถึงแม่นะครับ คิดฮอดแม่อยากกอดแม่แฮง ไอ้แม่มึงอยู่ตอนนี้ก็ รักแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณแม่ ลูกชายบ่ได้กลับครับลูกชายบ่ได้กลับปีนี้ <laughs> หายาก อยู่ดีมีแฮงมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลาน อยู่กันไปโดนๆเด้อ มามาครับผมพี่น้อง น้ำซุปสุดยอดครับ มาครับผม ข้าวกันเหนียวครับผม แซ่บครับพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด แซ่บไปดีครับ สุดยอดครับผม น้ำซุปก็แซ่บครับ อิ่มพี่น้องเอ้ยอิ่มอิ่ม อิ่มครับพี่น้อง ฮ้อนพร้อม ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe บ่าวต้าด้วยครับผมพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผม ครับผมขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมที่มารับชมบ่าวต้าครับผม บ่าวต้าก็สิเฮ็ดคลิป ใหม่ๆมาให้พี่น้องได้รับได้ชมกันอีกครับผม ครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนครับผม คลิปนี้ก็ อิ่มครับผมพี่น้องอิ่มบ่พี่น้อง ก็คลิปนี้บ่าวต้าก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพี่น้อง คลิปหน้าคลิปในติดตามกันอีกทีนึงครับผมคลิปนี้บ่าวต้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม